เจมส์ยังคงกลับไปทำงานตามปกติ ก่อนจะผันตัวมาเป็นไกด์พาชมหอคอยในภายหลัง บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ และเรื่องผีที่เขาประสบพบเจอ ถ่ายทอดให้นักท่องเที่ยวได้ฟัง ในบางวัน เขาก็ยังคงพบเจอพระนางแอนโบลีน ออกมาเดินถือหัวเล่น แต่ทว่าเขาไม่ได้เข้าไปยุ่งวุ่นวายกับพระนางอีกเลย พระนางแอนโบลีน เกิดในยุคสมัยราชวงศ์ทิวดอร์ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด เป็นบุตรีของเซอร์โทมัสโบลีนกับเลดี้อลิซาเบธโบลีน เนื่องจากพระนางถูกส่งตัวไป